สวัสดีครับพวกผมHEADHOTGAMINGอยู่กับเกมเศรษฐีนะครับ ตอนนี้เป็นกิจกรรมประจำวันที่ 19 นะครับ โอเค ก็จะเป็นอีเวนต์ลูกบาศก์หาการ์ด3ชนิดเทพของเกาหลีนั่นเอง ว่าแล้วว่ามันต้องมาแล้วก็เป็นเทพมิวนะครับ ที่มาใหม่ตัวหนึ่ง จี้ก็จะเป็นซอมบี้นั่นแหละครับ แล้วว่าฮะอ๋อ ก็เป็นซอมบินตามครับ สมมุติฝ่ายตรงข้ามตกเมืองเราแล้วบิน เราก็จะบินด้วยใน 25% นี้ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดเลย แล้วก็อีเฟกต์หนึ่งก็จะเป็นเมื่อตกเมืองตัวเอง ย้ำว่าตกเมืองตัวเองจะได้บินฟรีนะครับ ได้บินเที่ยวรอบโลกไปเลย ก็เท่ากับเกรียนมาก ส่วน 3 ตัวต่อไปก็ใช้ได้ครับ ไม่ถือว่ากากแล้วก็ไม่ถือว่าโหดเกินไป ก็พอเล่นได้ ผมก็อยากได้เทพมิ้วอยู่เหมือนกันเนี่ย แล้วก็ลูกบาศก์มีโอกาสเปิดได้ของมากสุด 3 ชิ้นนะครับ ตอนนี้ โอเค เริ่มจากบาทแตงโมก่อนเลยครับ ก็อยากจะได้สัก10,000เพชรแล้วนะ ของ 3 ชิ้นมาเปล่า 2 ชิ้นว่ะ โอ้โห นี่มึงเรียกว่าบาทแล้วเนี่ย บ้านกูเรียกอุบาทเลย บาทตำนานไม่เพิ่มผงนะครับ ได้กี่เพชรเนี่ย อุ้ย100เพชรว่ะ เปิดย่อยไปเลยก็ได้ มันเปลืองพื้นที่ ดีที่สุด 100,000 ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน แล้วก็จะมีเชิญเพื่อนใหม่นะครับ เป็นเชิญเพื่อน 30 คน เอ้ย 10 คนแรกรู้สึกจะได้เพชร เดี๋ยวเข้าไปดูให้แป๊บนึง เชิญเพื่อน 10 คนได้ 50 เพชร 30 คนได้ลูกบาศก์ตำนาน แล้วก็ 50 คนได้ลูกบาศก์ตำนานอีกทีหนึ่ง ก็ถือเป็นการเชิญเพื่อนที่ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมอำมหิตเลย แจกของดีมาก เราจะมาเปิด ออกผิดอีก นี่ครับ เปิดเลยครับ ขอลูกบาศก์มาเยอะๆก็พอ โอเค มา เฮ้ย มาลูกเดียว เหี้ยแล้ว มาลูกเดียวไอสัตว์ จะกูลุ้นยังไงเนี่ย เหี้ยแล้ว เฮ้ยมิสเตอร์เฟิร์สเมื่อกี้มึงเปิดของได้ดีสุดอะ มึงต้องมาเปิดแล้วล่ะ
อะไร
มาเปิด เราจะให้โอกาสเขาเปิดนะครับ ขอติดผง โอ้6 ชั่วโมงได้เพื่อน เปิดได้ของดีอยู่ เปิดเลยครับ เปิดทันทีเลย เอามาเปิด ขอสัก500เพชรได้ไหมเพื่อน
คือ
จะพ้นเงินไหมเนี่ย โอ้โห 500,000
ห้าขอ500 ให้500,000
ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เดี๋ยวหมดคืนนี้ก็ได้เพชรอีก300จากอีเวนท์ที่แล้ว แต่ว่าคงไม่ต่อแล้วครับ เข็ดแล้ว เข็ดแล้ว การ์ดก็ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับ โหดเหี้ยมเลยครับ กว่าจะได้มาเนี่ย ก็เปิดลูกบาศก์เพชรก็ได้ครับ มีโอกาสลุ้นพวกบาศก์ตำนานอยู่ ดีกว่าไปเปิดเมื่อกี้ อย่างผมเนี่ย เปิดมาไม่ได้ของดีเลย เดี๋ยวรอเดี๋ยวดีกว่าเพชรจะหมดแล้ว เดี๋ยวส่วนคลิปรีวิวแมปใหม่เดี๋ยวผมจะทำมาที่หลังแล้วกัน โอ้โหบาท มึงเล่นไม่มาสักลูกเลย เพชรกูก็ไม่มีด้วย โอ้โหของอีเวนท์ที่แล้วยังไม่ได้เปิดเลย กล่องสุ่มเลขนำโชค ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ ประกันเอสเปิดไปได้ครับของกากาก ไม่พ้นตัวกากากอีกแล้ว มันมีวิธีแจกเพชรอย่างอื่นอ๋อแล้วก็จะมีอาเทนาครับลดราคาเหลือ 7,000 7,000 คริสแล้วก็เทพมิ้ว 30,000 คริสนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้ก็มีอีเวนต์ประมาณเท่านี้แหละ ก็เป็นอีเวนต์ลูกบาศก์ใครมีบาทเยอะๆก็มาเปิดเล่นได้เลย ใครไม่มีก็อดไป54เหมือนกันเลยจะ52ให้กูหน่อยก็ไม่ได้ ขายขึ้นการ์ด100คริสตัลแปลว่าน่าจะมี ลูกบาศก์น่าจะมีการ์ดคริสตัลให้ เพชรไม่ค่อยมีเว้ยเซ็งเลย เดี๋ยวหาลูกบาศก์เพชรก่อนครับมาเปิดเล่น ลูกบาศก์ทองไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ ของไม่ค่อยโหด ติดไปก่อน3ลูกกันหมุนเล่นๆลูกนึงเผื่อติดผงไม่ติดให้กูด้วย เปิดไปเลยครับ เปิดไว้3ลูกอีก9ชั่วโมงค่อยมาเล่นกัน ไม่ติดลูกบาศก์ใหม่ด้วย โอเค9ชั่วโมงมาว่าลูกนึง เดี๋ยวติดไว้3ลูกก่อนเบาๆ โอเคไม่ติดเท่านี้ก็ได้ อ่ะเวนกดผิด โอ้แต่เหมือนว่าเพิ่มโอกาสได้การ์ดเปล่าวะ มีรวมฟิกไหมไม่มีรวมฟิกเหรอ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ทีมอะไรก็ไม่รู้นะรู้สึกจะเป็นเราสามารถใช้ความสามารถพิเศษของการ F บวกได้ อยู่ในทีมเดียวกันเลย ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเกรียนแล้วก็รู้สึกจะชวนโคเวอร์ทองได้เพชรนะ ใช่หรือเปล่าโชว์โคเวอร์ทองได้เพชรหรือเปล่า โอ้ทำไมมันนานจังว่าโคเวอร์ทอง เฮ้ยโคเวอร์ทองมันหายไปไหนเนี่ย ทำไม clover ทองมันหมดแล้ววะ หรือว่าเกมมัน bug วะเนี่ย clover ทองกูหายไปหมดเลย What the fuck is สงสัยระบบมันอัพใหม่ยังไม่เสถียรมั้ง ก็สำหรับวันนี้ก็สั้นๆเลยกัน รู้สึกเปิดของมาของดีเลย อุตส่าห์หวังแตงโมไว้ว่าจะเปิดได้ของสักเพชรนิดนึงก็ได้ แม่งหายหาอะไรมาก็ไม่รู้ ก็ แผนที่ใหม่ก็จะเป็นแผนที่หัตถ์เทวะที่เคยเล่นใน สมัยสร้าง channel แรกๆเลย ก็ใครก็อยากดูก็ย้อนกลับไปดูเลยครับ โอเค อีเวนต์น่าจะเท่านี้แหละ มาทีก็คงจะเป็นวัน อังคารหน้า โน้น น่าจะเป็นคิวของจี้ แบบแปลนก่อสร้างครับ ไอ้จี้สร้างสามหลังแล้วกลับไปแลนด์มาร์กอะน่าจะมาได้แล้วนะ ปกติมันน่าจะมาก่อนด้วยซ้ำ เพราะว่า map นี้ค่อนข้างที่จะใช้พวก skill สร้างสามหลังเนี่ยครับ ใครมีพวกเคนเน่นหรือว่าไวอาริสก็ใช้ไวอาริสได้เลย ค่อนโหดมากครับ เพราะมันสร้างสามหลังแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อน แค่วันนี้ก็สวัสดีครับ